คือต้นทุนห่างกันแบบประมาณว่า 150% นึกภาพไหมครับ ผมชื่อแอดนะครับมาจากเชียงใหม่นะครับเพื่อมาเรียนคอร์ส สั่งซื้อสินค้านำเข้าจากจีนนะครับในครั้งนี้คือผมเนี่ยขายของออนไลน์อยู่แล้วแต่ว่าผมเนี่ยสั่งผ่านพ่อค้าคนกลางอะครับคือผมเจอปัญหาเกี่ยวกับความล่าช้าอะไรต่างๆผมก็เลยผมบอกตรงว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องของต้นทุนอะไรเลยนะครับผมก็รับของจากพ่อค้าคนกลางมาแต่วันนี้ผมมาเรียนแค่อยากได้ ได้ติดต่อตรงๆอยากได้ของเร็วๆแค่นั้นเองแต่พอมาเจอราคาต้นทุนแล้วเนี่ยคือบอกเลยว่าตกใจมาก <laughs> คือแบบว่ามันสามารถ คือต้นทุนห่างกันแบบประมาณว่า 150% นึกภาพไหมครับจากราคาที่ผมซื้ออยู่ โอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆนะครับก็ได้ดีลตรงๆไม่ต้องผ่านกับใครเลยนะครับสินค้าได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ต้นทุนที่ต่ำมากๆสามารถทำให้เราเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นได้ด้วย
ได้เกี่ยวกับการในการสั่งซื้อยังไงสั่งแรกครั้งแรกล็อตแรกอย่างเงี้ยนะคะต้องสั่งยังไงสั่งกี่ชิ้นอย่าง
อืม
มันสามารถที่เราเอาไปต่อยอดทำธุรกิจได้อีกหลายอย่างครับ
โอเค
พอได้มารู้จริงๆแล้วคือ
ใช่
ได้ต้นทุนที่ถูกมากค่ะ
อืม
พอได้มาเห็นราคาได้มาแบบ
ค่ะ
คูณแล้วหารแล้วก็คือโอเคมากๆเลย
อืม
ก็แนะนำว่าจริงๆแล้วลองเข้าเรียนคอร์สนี้ดูนะมันสามารถที่จะต่อยอดทำให้เราสามารถสร้างรายได้แบบหลักแสนหลักล้านได้นะครับก็คอร์สนี้ดีๆมาก
พัฒน์นะครับผมมาจาก
ค่ะ
บ้านโป่งราชบุรีนะครับปัจจุบันเป็นเซลล์ขายรถยนต์นะครับ ก็คืออยากมีความรู้ในเรื่องของการสั่งสินค้าจากจีนนะครับ
อืม
เพื่อจะได้มาต่อยอดของตัวเราเองครับเป็นคอร์สที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามีการอธิบายขั้นตอน
ค่ะ
การสั่งซื้อแล้วก็มีให้เราทำความเข้าใจอะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บแจงนะคะ ปัจจุบันเป็นพยาบาลค่ะมาจากบ้านโป่งราชบุรีค่ะ
ราชบุรีใช่ไหม
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการสั่งสินค้าค่ะจากประเทศจีนนะคะว่าทำยังไงบ้าง
ทำยังไง
รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นค่ะจากตอนแรกที่ไม่รู้เลยค่ะว่ามันต้องเริ่มต้นยังไงได้แนวทางในการที่จะเริ่มต้นได้มากขึ้นเลย
อืม
ค่ะเรียนคอร์สนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเลยค่ะได้ประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนคือว่าเขาทำกันยังไงสินค้าเขาเอามาจากไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
คือได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ <laughs> รู้สึกดีค่ะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆแล้วก็คือกลับไปคือสามารถที่จะสั่งสินค้าแล้วก็นำมาขายเองได้เลยแล้วคือน้องพลอยเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ